Ayo bergandengan tangan, hadapi segala tantangan. Gerakkan Laskar Zaman, jayalah masa depan.
กับผมนายเดชช่างเรือในนามตัวแทนขององค์การบริหารส่วนตำบลคลองขะเมามัสยิดอลิตตะกวาแล้วก็กลุ่มศรัทธานุภาพนะครับรู้สึกเป็นเกียรติเป็นอย่างยิ่งเป็นอย่างยิ่งที่ท่านประธานได้มาเปิดงานโครงการสื่อสัมพันธ์ปั่นรักให้เด็กกำพร้าครั้งที่สี่และงานวันแห่งครอบครัวครุสัมพันธ์ตำบลคลองขะเมา งานมอลิดจางตำบลคลองขะเมา งานตะมัดอันกุรานในตำบลคลองขะเมา นะครับในการครั้งนี้กับมัสยิดอลิตตะกวาและกลุ่มศรัทธานุภาพมีความประสงค์ที่จะมอบเงินทุนให้กับเด็กกำพร้าในวันนี้ที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด อีกทั้งยังเป็นการหารายได้ให้กับ กองทุนเด็กกำพร้าอำเภอเหนือคลองในขณะเดียวกันในวันนี้ได้มีการแข่งขันทางทางวิชาการวันแห่งครอบครัวครุสัมพันธ์ตั้งแต่เวลา เก้าโมงถึง สี่โมงเย็นนะครับแล้วก็ วันพรุ่งนี้นะครับจะมีอีกวันหนึ่งคือเป็นการทำพิธีมอลิดและการตะมัดกุรานและการบรรยายธรรมของอาจารย์ตับรณีบินลาเตะ ฉะนั้นวัตถุประสงค์ในการจัดงานในครั้งนี้หนึ่งเพื่อมอบทุนการศึกษาให้เด็กกำพร้าที่ยากจนในเขตจังหวัดกระบี่หนึ่งร้อยสี่สิบทุนหรือท่านประธานโครงการหนึ่งร้อยยี่สิบห้าทุนประเกียรติครับแล้วก็ ข้อสองเพื่อคัดเลือกนักเรียนครูสัมพันธ์ในตำบลคลองขะเมาไปแข่งขันตอบปัญหาในระดับหน่วยสอบที่จังหวัดกระบี่ต่อไป สามเพื่อจัดกิจกรรมมอลิดินนบีและตะมัดอัลกุรอานสี่เพื่อแสดงความร่วมมือของพี่น้องมุสลิมพร้อมกับรับฟังการเสวนาจากนักวิชาการห้าเพื่อเปิดโอกาสให้ร้านค้าได้ขายสินค้า ในการจัดงานครั้งนี้ขอขอบคุณขอขอบพระคุณองค์การบริหารส่วนตำบลคลองขะเมาโดยการนำของท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลคลองขะเมาสหกรณ์ปัญญาสหกรณ์สกอฟะสหกรณ์บารากาและก็สหกรณ์นูรุลอิสลามและหน่วยงานอื่นๆที่ยังไม่ได้กล่าวนำกันนี้และ โดยเฉพาะขอขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่งกับนายเจเดชเขาเขากลอยนะครับนายสถานีวิทยุ เอฟ เอ็ม เก้าสิบเก้า คลื่นคุณธรรมที่ทำการถ่ายทอดเสียงตลอดงาน และโรงพยาบาลจยธรรมรวมแพทย์ ตลอดจนผู้ให้ความร่วมมือและสนับสนุนโครงการทุกท่านณโอกาสนี้บัดนี้ได้เวลาอันสมควรกับผมก็ขอเรียนเชิญท่านประธานกล่าวเปิดงานโครงการนะครับสื่อสัมพันธ์ปั่นรักให้เด็กกำพร้าครั้งที่สี่ครับ
Gerakkan Laskar Zaman, Masa depan.